เบื่อไหมครับ เราได้ยินแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับการบริหารประเทศในช่วงเวลา 8 ปีที่ผ่านมา เราลองมาฟังในมุมบวกกันบ้าง ผมจะพูดเรื่องของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ คุณเชื่อไหมครับ วันนี้ประเทศไทยมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ 10 เท่าจาก 2540 ผมจะยกตัวอย่างบางปีดังนี้นะครับ ในปี 2000 หรือปี 2000 ปีที่เป็น Y2K เนี่ย เรามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ 40,000 ล้านเหรียญ ต่อไปในปี 2010 นะครับ เงินสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นเป็น 170,000 ล้านเหรียญ และในปี 2019 ครับ Amazing มากที่ประเทศไทยมีเงินสำรองระหว่างประเทศอยู่ถึง 211,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นอันดับที่ 12 บนโลกนี้ และล่าสุดในปี 2022 เดือนธันวาคม เรามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่ก็ยังอยู่ที่ระดับ 216,000 ล้านเหรียญ เมื่อเทียบกับปลายปี 2021 ที่เรามีอยู่ถึง 245,000 เหรียญ แม้จะลดลง แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับแข็งแกร่งของโลกเลย และทั้งหมดนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือมุมดีที่เราอาจจะต้องแชร์กันต่อไปนะครับ เงินทุนสำรองระดับนี้ครับถือว่าแข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับการไหลเข้าไหลออกของเงินทุนต่างประเทศได้เป็นอย่างไรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงจะต้องจับตาเรื่องนี้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อไป ดังนั้นครับพี่น้องประชาชนในบางเรื่องเราก็ควรจะปรบมือให้กับการบริหารของธนาคารแห่งประเทศไทยและรัฐบาล ที่ทำให้เรามีโอกาสน้อยมากที่จะย้อนกลับไปสู่วิกฤตในสมัยต้มยำกุ้ง And that's 1 minute with Rahm. See you next time.